คอลัมน์อ่านเอาเรื่อง โดยคุณผักกาดหอม บรรณาธิการข่าวหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง แก้ไขได้ หัวดำหัวหงอก เอาไปตะแบงกันใหญ่ โจมตีคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่ระบุให้พิธาลิ้มเจริญรัตน์และพรรคก้าวไกล เลิกการกระทำ เลิกการแสดงความคิดเห็น การพูด การเขียน การโฆษณา และการสื่อความหมายวิธีอื่นว่าคือการปิดปากประชาชน ไม่ให้มีการแสดงความเห็น ห้ามชุมนุม การจัดกิจกรรม การรณรงค์เกี่ยวกับมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง จากนี้ไปห้ามแตะมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ไปไกลแล้วครับ มีทั้งขึงป้ายข้อความ พูดถึงไม่ได้ก็ไม่ต้องมี แชร์กันในโซเชียลว่าต้องการแก้ไขเพื่อไม่ให้โดนกลั่นแกล้ง กลายเป็นโดนตีความว่าล้มล้าง หรืออย่างที่ดอกเตอร์มุนินทร์พงษาปาน อดีตคณบดีคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ โพสต์ Facebook ว่า นักข่าวถามว่าจะอธิบายให้นักศึกษาฟังยังไง ตอบไปว่าไม่ต้องอธิบายอะไร เพราะนักศึกษากฎหมายใช้ความรู้แค่ปีหนึ่งก็วินิจฉัยเองได้ หลายคนไม่เข้าใจ เพราะไม่ใส่ใจว่ารายละเอียดของคำวินิจฉัยเป็นอย่างไร ในโซเชียลว่าไงก็ว่าตามๆกันไป บางคนเข้าใจแต่ไม่อยากจะเข้าใจ เพราะมีธงตั้งแต่แรกว่าพิธากับพรรคก้าวไกลไม่ผิด ย้ำอีกทีนะครับ คำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญไม่ได้ห้ามพูดถึงหรือแก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง แต่ห้ามในแบบที่พรรคก้าวไกลแก้ไข เพราะเนื้อหามันล้มล้างการปกครอง ย้อนประวัติศาสตร์กฎหมายไทยไปตั้งแต่ยุคกฎหมายตราสามดวง ตราขึ้นในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง โดยชำระกฎหมายต่างๆจากยุคอยุธยา กฎหมายฉบับนี้ระบุถึงประเด็นความผิด ติเตียนว่ากล่าวพระเจ้าอยู่หัว อยู่ในมาตรา เจ็ดสิบสอง บุคคลดังกล่าวต้องถูกลงโทษสถานหนัก คือการประหารชีวิต ต่อมาในสมัยรัชกาลที่ห้า มีการออกพรกลักษณะหมิ่นประมาทด้วยการพูดหรือเขียนถ้อยคำเท็จออกโฆษณาการ รศหนึ่งร้อยสิบแปด มาตราสี่ระบุถึงความผิดในการหมิ่นประมาทพระเจ้าแผ่นดินเอาไว้ มีการบัญญัติโทษจำคุกเป็นครั้งแรก คือไม่เกิน สาม ปี และปรับเป็นเงินไม่เกินกว่า หนึ่งพันห้าร้อย บาท ซึ่งเป็นค่าเงินเมื่อกว่า หนึ่งร้อย ปีที่แล้ว หรือทั้งจำทั้งปรับ รัชสมัยรัชกาลที่ห้า ยังมีการปฏิรูปกฎหมายใหม่ นำไปสู่การประกาศใช้กฎหมายลักษณะอาญา รศหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด เป็นต้นทานของประมวลกฎหมายอาญาในปัจจุบัน มีการเพิ่มคำว่าแสดงความอาฆาตมาตร้าย ดูหมิ่น หรือประทุษร้ายพระมหากษัตริย์เอาไว้ด้วย มีโทษตั้งแต่จำคุก สามถึงเจ็ด ปี ปรับ หนึ่งพัน ถึง ห้าพัน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ แต่ภายหลังเปลี่ยนแปลงการปกครอง พอศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า รัฐบาลคณะราษฎรมีการยกเลิกข้อกฎหมายเกี่ยวกับหมิ่นประมาทพระมหากษัตริย์ พระราชินี และรัชทายาท มีการแก้ไขกฎหมายลักษณะอาญารศหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด อย่างน้อยสองมาตราได้แก่ หนึ่ง ยกเลิกมาตรา หนึ่งร้อย ที่กำหนดความผิดฐานแสดงความอาฆาตมาตร้าย หรือหมิ่นประมาทต่อพระราชโอรส พระราชธิดาในสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ไม่ว่ารัชกาลหนึ่งรัชกาลใด สอง แก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสี่ วงเล็บหนึ่ง เป็นผู้ใดกระทำการให้ปรากฏแก่คนทั้งหลาย ด้วยวาจา หรือลายลักษณ์อักษร หรือเอกสารตีพิมพ์ หรือด้วยอุบายอย่างใดๆ ดังต่อไปนี้ ให้เกิดความดูหมิ่นต่อพระมหากษัตริย์ หรือรัฐบาล หรือข้าราชการแผ่นดิน ในหมู่ประชาชนก็ดี ผู้นั้นมีความผิดต้องระวางโทษจำคุกไม่เกินกว่า เจ็ด ปี และให้ปรับไม่เกินกว่า สองพัน บาทด้วยอีกโสดหนึ่ง แต่ถ้าวาจาหรือลายลักษณ์อักษรหรือเอกสารตีพิมพ์ หรืออุบายอย่างใดๆที่กระทำไปภายในความมุ่งหมายแห่งรัฐธรรมนูญ หรือเพื่อสาธารณประโยชน์ หรือเป็นเพียงการแสดงความคิดเห็นโดยสุจริต หรือเป็นเพียงการติชมตามปกติวิสัย ในบรรดาการกระทำของรัฐบาลหรือของข้าราชการแผ่นดิน การกระทำนั้นไม่ถือว่าเป็นความผิด ต่อมาในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า มีการตราประมวลกฎหมายอาญา ปรากฏมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ขึ้นมาเป็นครั้งแรก ลักษณะข้อความเหมือนกับมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ในปัจจุบันทุกประการ ยกเว้นแต่บทลงโทษที่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ระบุว่าระวางโทษจำคุกไม่เกิน เจ็ด ปี มาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ตามประมวลกฎหมายอาญา พอศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า นี้ถูกนำไปใช้อย่างแพร่หลายและกว้างขวางในสมัยรัฐบาลจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ ต่อมาเกิดเหตุการณ์ หก ตุลา สองพันห้าร้อยสิบเก้า คณะรัฐประหารที่นำโดยพลเรือเอกสงัดชลออยู่ การแก้ไขเพิ่มเติมโทษมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง คือจำคุกตั้งแต่ สามถึงสิบห้า ปี และมีผลบังคับใช้มาจนถึงปัจจุบัน หลังจากนั้นมีความพยายามจะแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง กันมาตลอด ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด พรรคประชาธิปัตย์ชูประเด็นการแก้ไข เพิ่มการคุ้มครองไปที่พระบรมราชวงศ์ เพิ่มลักษณะความผิดไปด้วยว่ากระทำด้วยประการใดๆที่สื่อหรือส่อความหมายได้ในลักษณะดังกล่าว เพิ่มโทษขั้นสูงที่ ยี่สิบห้า ปี และปีเดียวกันนี่เอง พรรคพลังประชาชนเสนอแก้ไขเพิ่มเติมเพื่อกำหนดบทลงโทษผู้ที่รู้ถึงการกระทำความผิดตามมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง โดยเพิ่มมาตรา หนึ่งร้อยสิบสองทับหนึ่ง และบัญญัติว่า ผู้ใดรู้ว่ามีการกระทำความผิดมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ไม่นำความเข้าแจ้งต่อพนักงานสอบสวน แต่กลับนำความไปกล่าวหรือไขข่าวแพร่หลายต่อหน้าธารกำนัลหรือประชาชนว่ามีการกระทำความผิดเช่นนั้นเกิดขึ้น เพื่อหวังผลทางการเมือง โดยประการที่น่าจะทำให้ผู้อื่นนั้นเสียชื่อเสียง ถูกดูหมิ่น ถูกเกลียดชัง ต้องระวางโทษดังที่บัญญัติไว้ในมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง นั้น จะเห็นว่ากฎหมายคุ้มครองพระมหากษัตริย์นั้นมีมาอย่างยาวนาน และเปลี่ยนแปลงมาหลายครั้ง รวมทั้งการเสนอแก้ไขแต่ไม่สำเร็จก็เคยเกิดขึ้นมาก่อน เพียงแต่ไม่มีเนื้อหาในเชิงล้มล้างแบบที่พรรคก้าวไกลเสนอ หากในระยะอันใกล้มีพรรคการเมืองเสนอแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ด้วยเหตุผล เพื่อไม่ให้มีการนำไปใช้กลั่นแกล้งทางการเมือง ด้วยการตีวงผู้ฟ้องให้แคบลง แต่ไม่ใช่สำนักพระราชวัง หรือพระมหากษัตริย์เอง อย่างที่พรรคก้าวไกลเสนอ ประเด็นนี้ก็จะนำไปสู่การถกเถียงว่าใครควรเป็นผู้ฟ้อง รวมทั้งการเสนอลดโทษในระดับที่เหมาะสม แต่ไม่ใช่ลดโทษเท่าคดีหมิ่นประมาทบุคคลธรรมดา ก็นำไปสู่การถกเถียงเช่นกันว่าโทษที่เหมาะสมควรจะเป็นเท่าไหร่ หรือปัจจุบันเหมาะสมแล้ว ทั้งสองกรณีข้างต้นไม่อาจตีความว่าเป็นการล้มล้างการปกครองอย่างแน่นอน เพราะเป็นการขอแก้ไขตามกระบวนการทางนิติบัญญัติโดยชอบ